พุธย้ายวันที่ 30 มีนาคม 2566 จากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษเวลา 22:52 น.ส่งผลให้ 9 ราศีนี้วาจาดีชีวิตปัง ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะเริ่มต้นลัคนาราศีแรกเลยที่ต้องบอกว่ายิ่งพูดดีวาสนาบุญบารมีจะส่งผลให้หยิบจับทำอะไรประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงโด่งดังมีวาสนาดีมีบุญบารมีที่ดีนั่นก็คือชาวลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษนั่นเองนะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีเมถุนต้องบอกเลยช่วงเวลานี้ชาวเมถุนนะ ปากจะดึงดูดโชคลาภการเงินการทองเข้ามาให้คุณแบบรัวๆยิ่งพูดดียิ่งมีวาจาสิทธิ์มีโอกาสมีโชคมีลาภเพราะวาจา นะเพราะฉะนั้นอวยพรให้ตัวเองบ่อยๆเลยนะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎหรือราศีกรกฎต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณทำงานเกี่ยวเรื่องของการพูดการสื่อสารนะการงานจะเข้ารัวๆ MC ทั้งหลายผู้ประกาศหรือผู้สื่อข่าวหรือว่าใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการพูดหรือ Influencer TikToker Content Creator นะยิ่งพูดยิ่งรวยยิ่งพูดยิ่งงานเข้านะมีโอกาสงานเข้าเงินเข้ารัวๆแล้วล่ะช่วงนี้นะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์นะต้องบอกเลยมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังเพราะการพูดค่ะนะใครที่ยังไม่เคยออกมาพูดออกมาพูดเลยค่ะออกมาแสดงตัวตนออกมาสร้างตัวตนมีโอกาสเหลือเกินจะมีชื่อเสียงนะทำคลิปอาจจะเป็นคลิปไวรัลหรือว่าเป็นกระแสก็ได้นะ มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทั้งในเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการเดินทางหรือทำอะไรเกี่ยวกับ ออนไลน์นะหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับการต่างประเทศก็แล้วแต่มีโอกาสโด่งดังเด่นดังมีชื่อเสียงโด่งดังเลยทีเดียวนะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลนะต้องบอกเลยช่วงนี้คารมคมคายดีมีโอกาสจะพบรักหรือได้รักดีๆเพราะคารมดีนี่แหละนะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูนะต้องบอกว่ามีโอกาสได้ทำงานในวงการบันเทิงนะการพูดการจาอะไรต่างๆก็แล้วแต่ไอเดียความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะจากการพูดการสื่อสารของคุณนะหรือบางคนออกมาพูดอาจจะทำให้เตะตาแมวมองแล้วดึงเข้าสู่วงการบันเทิงอ่ะมีโอกาสเนาะต่อมาชาวลัคนาราศีมังกรหรือราศีมังกรต้องบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตามีโอกาสได้ทรัพย์ได้สินได้เงินได้ทองได้มรดกเพราะคำพูดยิ่งพูดอ้อนยิ่งได้นะมีโอกาสได้ทรัพย์ก้อนใหญ่นะต่อมาชาวลัคนาราศีกุมหรือราศีกุมนะต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้เดินทางสื่อสารนะกับผู้คนหมู่มากมี connection ใหม่ๆและทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองด้วยนะยิ่งพูดดียิ่งส่งเสริมดีสุดท้ายชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนนะต้องบอกเลยจะมีเงินมีทองมีความร่ำรวยและมีทรัพย์สินเพราะวาจาของคุณเพราะฉะนั้นพูดไปเยอะๆเลยค่ะมีโอกาสได้เงินนะยินดีด้วยนะ